สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอทิปอีกแล้วนะ วันนี้จะนำสูตรเด็ดมาบอกอีกเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนัก 15 โลใน 1 เดือนต้องสูตรนี้เลยค่ะ ถั่ว 5 สี ใน 1 ถุงจะมี 5 สีนะ จะมีถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง แล้วก็ถั่วเหลืองนำถั่วทั้ง 5 สีไปล้างน้ำให้สะอาด ล้าง 2-3 น้ำ แล้วเราก็แช่ค้างไว้ 1 คืน หลังจากเราแช่ค้างไว้ 1 คืนนะ ถั่วมันก็จะอิ่มแล้วทิพย์จะต้มถั่วในกระทะไฟฟ้านะ เพราะว่าทิพย์จะไม่มีเตาแก๊สสำหรับใครนะที่มีเตาแก๊สก็ใช้เตาแก๊สไปเลยนะ จากนั้นนะทิพย์ก็จะเติมน้ำ การเติมน้ำต้องเติมให้ท่วมถั่วนะ เติมเยอะๆไปเลยนะ เพราะว่าเวลาน้ำเดือด แล้วถั่วจะอิ่มและพองตัวเยอะมากขึ้น แล้วก็ปิดฝาหม้อไม่ต้องปิดสนิทมากนะ เพราะว่าถั่วจะได้นุ่ม แล้วก็ต้มทิ้งไว้ 30 นาที หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วมานำมาผสมกับโยเกิร์ต แล้วกินแทนข้าวทั้ง 3 มื้อไปเลยค่ะ รับรองน้ำหนักลดจริงแน่นอนค่ะ